ฉันขอโทษนะคะฉันลืมบอกพนักงานไปอะว่า ไม่ใส่พริก คุณอย่าเพิ่งโกรธฉันเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันสั่งให้คุณใหม่นะ น้องคะ
ไม่ต้องคุณ มันแค่นี้เองคุณผมกินได้อยู่แล้ว ผมว่า คุณดูเหมาะกับสีแดงมากกว่านะ
จริงเหรอคะ งั้น ต่อไปฉันจะไม่ทาสีชมพูอีกแล้วค่ะ ฉันขอโทษนะคะ
อ่าแล้วเมื่อไหร่คุณจะพาผมไปเที่ยวบ้านคุณบ้างล่ะ
ฮะ ไปเที่ยวบ้านฉันเหรอคะ
ก็ อีกสองวันก็หยุดยาวแล้วอ่ะ ผมว่าไปเที่ยวบ้านคุณก็ดีนะ
แล้ว อยู่ๆทำไมคุณถึงอยากไปบ้านฉันล่ะ
นี่คุณ คุณไม่อยากให้ผมไปเจอพี่สาวคุณเหรอ
มันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
หรือว่า คุณมีอะไรปิดบังผมหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ฉันไม่มีอะไรปิดบังคุณค่ะ งั้น เดี๋ยวฉันขอโทรบอกพี่ส้มก่อนนะคะ
อีกไกลไหมอะคุณ อากาศร้อนมากเลยอะ ยังไม่ถึงเองเหรอครับ
เอ่อ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ อยู่ข้างหน้านี่เองค่ะ เดี๋ยวฉันถือให้คุณเองนะคะ แค่นี้ไม่หนักเลย
เดี๋ยวคุณเดี๋ยว
พี่ส้มคะพี่ส้ม พวกเรามาแล้วค่ะ
มากันแล้วเหรอ มากันเหนื่อยๆเดี๋ยวกินน้ำก่อนนะ นี่จ้ะ เออ เดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวให้นะพี่เตรียมของไปเยอะแยะเลย
ครับ
งั้น เดี๋ยวฉันไปช่วยพี่ส้มเตรียมอาหารก่อนนะ คุณนั่งรอตรงนี้นะคะ อาหารมาแล้วค่ แต่ แต่
เนย
แต่ แต่แต่คนอยู่ไหนอะ แต่ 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 คนอยู่ไหน
เนยเป็นอะไรหรอ
เขาทิ้งหนูไปแล้ว เขารังเกียจ ที่เราจน เขาไม่ได้รักเราแล้วพี่ส้มเขาทิ้งหนูไปแล้ว
ทำไมเพิ่งกลับมาเนี่ย ผมหิวจะตายอยู่แล้ว
เออ ฉันเพิ่งประชุมเสร็จอะค่ะ ถ้าคุณหิวคุณก็สั่งมากินก่อนก็ได้นะ ไม่ไม่ต้องรอฉันหรอก
สั่งอะไรมากินก่อนเหรอ แล้วผมจะมีคุณไว้ทำไม ดูสภาพตัวเองด้วยนะ ถ้าไม่ใช่ว่าคุณดีกับผมอะ ผมคงไม่ทนคบกับคุณหรอก ผมคบกับคุณเป็นแฟนก็ดีแค่ไหนแล้ว อย่างคุณจะมีใครเอา ถ้าแค่นี้ทำให้กันไม่ได้อะ ก็คงอยู่ด้วยกันยากแล้วล่ะ
คุณ ใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้กิน
นี่บ้านคุณอยู่ไหนเนี่ย ผมเดินมาตั้งนานแล้ว ยังไม่ถึงสักที
ใกล้จะถึงแล้วคุณอยู่ข้างหน้านี่เองคุณใจเย็นๆก่อนนะ
จ้ะจ้ะ เออมากันเหนื่อยๆเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนครับ ใครแฟนคุณ
ก๊อตทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะ
อย่ามาแตะตัวผมตอนแรกที่บอกว่าจนน่ะ ผมก็ไม่คิดว่าจะจนขนาดนี้ ผมว่าเราสองคนไม่เหมาะกันหรอก เราเลิกกันเถอะ
ก๊อตเดี๋ยวก่อนสิก๊อตเดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องร้อง ยังมีพี่อยู่ทั้งคน ไม่ต้องร้องแล้วนะ
เนยพี่ส้ม
คุณไปไหนมา
ผมก็ ไปซื้อของมา ก็เราออกมากระทันหัน แล้วไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย จะให้ผมมามือเปล่า มันก็คงดูไม่ดีใช่ไหมล่ะ นี่ คุณร้องไห้ทำไมอ่ะ
ฉัน ฉันก็นึกว่า
คุณ เลิกคิดแบบนั้นได้แล้ว ผมจะทิ้งคุณไปได้ยังไง เนย ผมไม่รู้นะ ว่าที่ผ่านมา คุณต้องเจออะไรมาบ้าง แต่ว่าตอนเนี้ย คุณมีผมอยู่นะ ผมจะดูแลคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง ผมก็รักคุณได้หมดแหละ ก็ผม รักคุณไปแล้วนี่ แหวนวงนี้ เอาไว้แทนความรักของผม ที่มีต่อคุณนะครับ และผมก็ ขอสัญญาต่อหน้าพี่สาวคุณ ว่าผมจะรัก ดูแลคุณปกป้องคุณ และจะไม่ทำให้คุณต้องเสียใจ หรือต้องลำบากใจเลยอีก เนย แต่งงานกับผมนะ
คนที่เขารักคุณจริงๆเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจเลยเพราะเขารักที่เราเป็นเรา
ไอ้บ้า ไอ้โรคจิตแกเข้ามาในนี้ได้ยังไงอย่าเล่นช่วยด้วย ไปไหนออกไป อย่าเล่ อย่าเล่ช่วยด้วยออกไปอย่างนี้ไงโรคจิต
เสียงเชอ
ออกไปไงออกไป อย่าเล่อย่าเล่
เชอ แกเป็นไรอะเกิดอะไรขึ้น
เยลเล่ ฉันอาบน้ำอยู่แล้วมีใครก็ไม่รู้ ไปแอบดูฉันอยู่หน้าห้องน้ำอ่ะ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย เข้ามาบ้านคนอื่นแบบนี้ได้ไง
ก็ที่เนี่ย บ้านผมไง
มันจะบ้านคุณได้ไง ที่นี่มันบ้านฉัน เข้ามาบ้านคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตแบบเนี้ยมันไม่ถูกนะ ออกไปเดี๋ยวนี้
ที่เนี่ย บ้านผม ผมอยากมาผมก็มา ผมอยากไปผมก็ไป แปลกตรงไหน
นี่ คุณจะไม่ออกไปใช่ไหม ถ้างั้นฉันแจ้งตำรวจนะ
แจ้งความเลยลิลลี่ ใช่เจ้าของบ้านจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูไม่น่าไว้วางใจเลย
นี่แกสองคนกล้าว่าฉันเหรอฮะ
ถ้าหากมีการซื้อขายบ้านสำเร็จ สัญญาเช่าฉบับนี้ ถือว่าเป็นโมฆะ นี่พวกคุณ
สัญญาเช่าฉบับเนี้ย ระบุไว้ชัดเจน ยังไงอะภายในสองวันเนี้ย พวกเธอสองคนอะ ก็ต้องรีบเก็บข้าวของ ย้ายออกไปอยู่ดี
ฮะ แค่สองวันเนี่ยนะ พวกฉันจะไปย้ายออกทันได้ไงอะ แล้วดูสัญญาสิ ตัวหนังสือเล็กแค่เนี้ยใครจะไปเห็น ยังไง พวกฉันก็ไม่ย้ายออก
ถ้าพวกเธอสองคนไม่ย้ายออกอ่ะ คงรู้นะ ว่าต้องเจอกับอะไร อาร์ต ไปกันเถอะ เสียเวลา
เยลลี่เจ้าของบ้านเขาโทรมาให้พวกเราย้ายออกจากบ้านอ่ะ เราจะทำยังไงดีอะแกเยลลี่เราจะทำยังไงดีทำยังไงดีเยลลี่
เธอ ใจเย็นก่อนสิ แกไม่ต้องตกใจนะ ฉันมีวิธี ที่จะจัดการกับพวกนั้นล่ะ
ทำไม ประตูบ้านเปิดทิ้งไว้แบบนี้ล่ะ
อ้าว พวกเธอเองเหรอ
นี่คุณ เข้ามาในบ้านฉันอีกแล้วนะ แถมยัง ใช้ผ้าห่มนั้นของฉันอีกด้วยอะ
เอะอะโวยวายอะไร ฉันอาบน้ำที่บ้านของฉัน มันผิดตรงไหน ผิดตรงไหน
นี่พวกเธอสองคนกลับมาแล้วเหรอ
นี่ พวกคุณไม่มีสิทธิ์เข้าบ้านโดยที่ไม่ได้บอกฉันแบบนี้นะ ถึงแม้ว่าพวกคุณจะเป็นเจ้าของบ้าน มันก็ไม่สมควร เชิญออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่เธอกล้าพูดกับฉันแบบนี้เหรอ
ฉันไล่พวกเธอสองคนออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ยังไม่เก็บข้าวของออกไปอีก อ๋อ แล้วก็ ฉันเจอสิ่งนี้ในห้องน้ำด้วยนะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ
ไอ้บ้า แกกล้าดียังไง มาจับชุดนอนของฉันเอาคืนมานะ
อยากได้คืนเหรอ ก็มาเอาสิคะ
เอามานะเอาคืนมานะ
โอ้ย โอ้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 สงสารคนไม่มีทางสู้ เอาคืนไป
ก็ฉันโทรหาเธอสองคนแล้วพวกเธอก็ไม่รับ มาหาที่บ้านก็ไม่มีใครอยู่ นี่ฉันใจดีแค่ไหนล่ะที่ให้น้องชายฉันมาช่วยเก็บของให้พวกเธออะ เฮ้ย อุตส่าห์ตั้งใจทำดี ไม่รู้จักขอบคุณ ไม่มีมารยาท
นี่คุณเชอ ใจเย็นก่อน ได้ พวกฉันไม่อยู่ก็ได้บ้านหลังเนี้ย เดี๋ยวฉันจะหา บ้านหลังที่มีเจ้าของไม่เห็นแก่ตัวแบบนี้ให้เอง เราไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อน เธอสองคนจะออกไปแบบเนี้ย มันไม่ง่ายไปหน่อยหรอ
แล้วพวกคุณจะเอาไง
ก็ฉันน่ะยังไม่ได้คิดค่าเสียหายบ้านหลังเนี้ยกับพวกเธอเลย โอ้ ดูสิ พื้นสกปรกขนาดเนี้ย ฉันหักหมื่นหนึ่งแล้วกัน โอ้โอ้ย ดูโซฟาสิ สภาพแบบเนี้ย ฉันคิดห้าพัน ไหนดูผ้าม่านสิ เฮ้ย ผ้าม่านเนี่ย ฝุ่นเยอะขนาดเนี้ย
แกเชอ ฉันโอนเรียบร้อยแล้ว
โอนเยอะดีนี่ เกินมาตั้งสี่พันที่แท้ เจ๊ใหญ่นี่นา
ผิดแล้วแหละ นั่นเป็นค่าชดเชย จากฉันต่างหาก ไปกันเถอะเชอ
นี่พวกแกสองคนเป็นใครเนี่ย เข้ามาในบ้านฉันได้ไง
จัดการ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะพวกแกทำอะไรอ่ะหยุดเดี๋ยวนี้นะทำอะไรอ่ะ อาร์ตจัดการสิ เอ้า ไอ้อาร์ตเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะพวกแกทำอะไร บอยหยุดไง
หยุดเหรอ
เฮ้ยโซฟาเฮ้ย
นะ
นั่นโซฟาฉันโอ๊ยหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยหยุดบอกให้หยุดยังไงเล่า หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
เอาเนี่ย
พังหมดแล้ว
กลับบ้านกลับบ้าน เจอเงินก็เอาไปให้หมด
เอาไปไม่ได้ บ้านพังหมดแล้วโอ๊ย